ด่วนแจ้งประชาชน ทั่วประเทศมีข่าวดี กลุ่มนี้ได้สิทธิฟรีดูด่วน ไม่ดูจะเสียใจภายหลัง ใครมีสิทธิได้บ้างดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ รู้ไหม ใช้สิทธิบัตรทองทำฟันได้ 13 รายการ สำหรับผู้มีปัญหาช่องปากหรือทันตกรรม สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช. แจ้งสิทธิประโยชน์ด้านทันตกรรมสำหรับผู้ใช้สิทธิบัตรทอง 30 บาท ที่มีปัญหาช่องปากหรือด้านทันตกรรม สามารถเข้ารับบริการที่สถานพยาบาลประจำตามสิทธิ โดยแสดงบัตรประชาชน หากหน่วยบริการตามสิทธิอุปกรณ์ไม่พร้อม จะส่งต่อไปยังสถานพยาบาลที่สามารถรักษาได้ตามขั้นตอน สำหรับสิทธิประโยชน์ด้านทันตกรรมที่คุ้มครอง มีดังนี้ 1. การถอนฟัน 2. การอุดฟันอุดคอฟัน 3. ขูดหินปูนการเกลาฟันหรือเกลารากฟัน ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของทันตแพทย์ในการรักษา 4. ฟันปลอมฐานพลาสติกทั้งแบบซี่ถอดได้และแบบทั้งปากถอดได้ ฟันปลอมแบบถอดได้มีอายุการใช้งาน 5 ปี หากผู้รับบริการได้รับความเห็นจากทันตแพทย์ว่ามีความจำเป็นต้องซ่อมฟันปลอมก่อน 5 ปี ผู้รับบริการสามารถใช้สิทธิได้ 5. รักษาโพรงประสาทฟันน้ำนม รากฟันน้ำนม 6. ใส่เพดานเทียมในเด็กปากแหว่งเพดานโหว่ 7. ผ่าฟันคุดตามข้อบ่งชี้ของทันตแพทย์ 8. เคลือบหลุมร่องฟัน เด็กโตและวัยรุ่นอายุ 6-24 ปี 9. การทาฟลูออไรด์วานิชเด็กอายุ 9 เดือนถึง 5 ปี 10. การเคลือบฟลูออไรด์เด็กโตและวัยรุ่นอายุ 6-24 ปี ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการเกิดโรคฟันผุ กลุ่มเสี่ยงได้แก่ผู้ที่มีภาวะน้ำลายแห้งจากการรักษามะเร็งด้วยการฉายแสงบริเวณใบหน้าและลำคอ หรือจากการกินยารักษาโรค รวมทั้งผู้ที่มีเหงือกร่นรากฟันโผล่ที่ยากต่อการทำความสะอาด 11. โรคปริทันอักเสบ สิทธิประโยชน์ด้านทันตกรรมคุ้มครอง ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของทันตแพทย์ในการรักษา 12. การผ่าตัดใส่รากฟันเทียมสำหรับผู้ที่ไม่มีฟันทั้งปาก ให้บริการผู้ป่วยที่ไม่มีฟันทั้งปากและมีข้อบ่งชี้การใส่รากฟันเทียม ด้วยบริการใส่รากฟันเทียมและการบำรุงรักษา 13. จัดฟันในผู้มีภาวะปากแหว่งเพดานโหว่หรือปากแหว่งหรือเพดานโหว่ตามดุลยพินิจของทันตแพทย์ พี่น้องประชาชนคนไหนที่ใช้สิทธิบัตรทอง และมีปัญหาเกี่ยวกับฟันหรือปัญหาสุขภาพในช่องปาก สามารถเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลตามที่ท่านมีสิทธิบัตรทองได้ฟรีค่ะ สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ